สวัสดีครับในคลิปนี้ก็จะมาทำการ DIY Power Bank อุปกรณ์ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวโมดูล ยู เอส บี รูปแบบ สาม เอส ซึ่งตัวโมดูลตัวนี้นะครับมีให้เลือกอยู่ สาม แบบแบบ สาม เอส สี่ เอส และ ห้า เอส ครับ ตัวอุปกรณ์นะครับก็จะมีปุ่มคีย์หนึ่งปุ่ม แล้วก็พอร์ตชาร์จ Type C สอง พอร์ตนะครับ แล้วก็ Type A สอง พอร์ต หน้าจอแสดงผลบอกระดับของแบตเตอรี่ ตัวสายวัดอุณหภูมิแบตเตอรี่ และสาย balance ชาร์จครับ ซึ่งตัวโมดูลตัวนี้นะครับ เป็นโมดูลที่ต้องต่อชาร์จร่วมกันกับแบตเตอรี่ลิเธียมที่แรงดัน สิบสองจุดหก โวลต์ หรือรูปแบบแบตเตอรี่ในรูปแบบ สาม เอส เราต้องทำการต่อสาย balance ชาร์จนะครับ เข้ากับตัวแบตเตอรี่ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถดูที่ตัวหน้าสินค้านะครับ เขาก็จะมีตัวรูปภาพบอกวิธีการต่อวงจรแบตเตอรี่ให้ดูครับ แล้วก็ขั้วแบตเตอรี่นะครับที่ต่อเข้ากับขั้วบวกขั้วลบก็จะเป็นขั้วด้านข้างแบบนี้ครับ B บวก แล้วก็ B ลบครับ ตัวโมดูลตัวนี้จะสามารถถอดหน้าจอตัวนี้ออกได้ครับ ซึ่งตัวปุ่มคีย์ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่มไว้สำหรับตั้งค่าตัวโมดูล แต่ว่าผม search หารายละเอียดวิธีการตั้งค่าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ข้อมูลใดๆนะครับถ้าตัวร้านค้าหรือบริษัทนะครับบอกข้อมูลการตั้งค่า เราอาจจะสามารถเปลี่ยนตัวโมดูลตัวนี้เป็นในรูปแบบ สี่ เอส หรือ ห้า เอส ก็ได้ครับ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ครับ จะใช้ทั้งหมด หก ก้อนนะครับ ถ้าใช้ สาม ก้อนก็ได้เช่นกัน เพราะว่าเราจะทำการประกอบหรือทำการแพ็คแบตเตอรี่นะครับ ให้เป็นรูปแบบ สาม เอส ก็ใช้ สาม ก้อน แต่ว่าผมจะทำการขนานเข้าไปเพิ่มอีก หนึ่ง ก้อนนะครับ ก็จะรวมกันทั้งหมดเป็น หก ก้อน ก็จะเป็นแบตเตอรี่ในรูปแบบ สาม เอส สอง พี ครับ ที่แรงดัน สิบสองจุดหก โวลต์ อุปกรณ์ชิ้นต่อมาก็จะเป็นกล่องอะคริลิกนะครับ หนา สอง มิล ไว้สำหรับติดตั้งตัวโมดูลและแบตเตอรี่ ซึ่งสามารถติดตั้งแบตเตอรี่ได้สูงสุดจำนวน หก ก้อนนะครับ เป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตัวกล่องก็จะแบ่งเป็น สอง ช่องครับ ก็จะเป็นช่องสำหรับติดตั้งตัวโมดูลแล้วก็แบตเตอรี่ ซึ่งถ้าใครดูแล้วสนใจอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับส่วนหน้านี้ก็จะเป็นตัวโมดูลครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ ก็จะมีช่องว่างเหลือนะครับ เพราะว่าตัวโมดูลมีขนาดที่ยาวกว่าแบตเตอรี่ครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราต้องนำแบตเตอรี่ไปวัดแรงดันก่อนนะครับ ว่าแรงดันแบตเตอรี่มีแรงดันเท่ากันหรือไม่ ก็มีแรงดันเท่ากันที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ เพราะว่าผมได้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มทุกก้อนแล้ว ต่อไปนะครับก็จะนำแบตเตอรี่มาทำการแพ็คหรือประกอบให้เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สาม เอส สอง พี ครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบแบตเตอรี่ส่วนมากก็จะใช้เป็นลวดนิกเกิลแบบนี้ แล้วก็เครื่องเชื่อมจุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเชื่อมจุดแบบพกพา ชาร์จ ยู เอส บี ฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการประกอบแล้วก็ติดตั้งโมดูลเข้ากับแบตเตอรี่เรียบร้อยครับ ต่อไปก็จะนำไปทำการติดตั้งลงในกล่องอะคริลิกครับ ก็ให้เราทำการลอกสติกเกอร์ออกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการประกอบเข้าไป ตอนนี้ก็ได้ทำการลงน้ำยาประสานตามรอยต่อต่างๆเสร็จเรียบร้อย ตัวกล่องก็ประสานติดกันแน่น ตอนนี้ก็สามารถนำไปใช้งานได้แล้วครับ การใช้น้ำยาประสานอะคริลิกนะครับ ก็จะทำให้แผ่นอะคริลิกละลายติดกัน แต่ถ้าใครที่ต้องการใช้เป็นกาวร้อน ไม่ต้องการใช้น้ำยาประสานก็ได้เช่นกัน สามารถนำกาวร้อนมาทำการเชื่อมต่อรอยต่อต่างๆของแผ่นอะคริลิกได้เช่นกันครับ สำหรับกล่องนะครับที่เราติดตั้งแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ ก็จะเหลือช่องว่าง ทั้งสองด้านนะครับ จะเห็นว่าจะเหลือช่องว่างอยู่นิดนึง เหลือไม่มาก ซึ่งตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราลองด้านล่างแบบนี้ ผมก็ใช้แผ่นโฟมสีดำแบบนี้ โฟมกาวหน้าเดียวนะครับ ตัดมาแปะด้านล่างของแบตเตอรี่ บางๆนิดเดียว ไม่หนามากนะครับ ก็ทำให้ตัวแบตเตอรี่แน่นไม่ขยับเขยื้อนนะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ แน่น ค่อนข้างแน่น ด้านข้างไม่ลองก็ได้นะครับ เพราะว่าด้านข้างเราทำการเชื่อมจุด ทำการเชื่อมจุด ตัวนี้แบตเตอรี่ก็จะเรียงเป็นแถวดีอยู่แล้ว สำหรับบอร์ดโมดูล ยู เอส บี ตัวนี้นะครับ ก็จะโดนแผ่นคลิกล็อกตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C และก็ Type A ไว้ ปุ่มสวิตช์ก็อยู่ตรงนี้ เราก็สามารถกดได้ ซึ่งปุ่มสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะไม่มีปุ่มอะคริลิกติดตั้งเข้าไป เพราะว่าตัวปุ่มค่อนข้างยาว เลยแผ่นอะคริลิกออกมา เราสามารถใช้นิ้วกดได้เลยครับ แบบนี้ ด้านหลังจะเป็นสายไฟที่เราทำการเชื่อมต่อขั้วบวกขั้วลบ จะทำการล็อกตัวโมดูลไม่ให้ขยับเขยื้อนนะครับ ก็แนะนำว่าให้เราใช้สายไฟเบอร์ สิบสี่ หรือเบอร์ สิบหก นะครับ ในการนำมาทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวโมดูลและแบตเตอรี่ จะสามารถนำกระแสได้ดี ตัวโมดูลก็จะสามารถทำงานได้เต็มที่ครับ ต่อไปเดี๋ยวมาทำการทดลองใช้งานกันครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับ ก็มีพลังงานอยู่ที่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากผมได้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ ให้มีแรงดันอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง โวลต์ หรือชาร์จเต็มก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำการแพ็คหรือประกอบนั่นเอง ก็จะนำไปทำการชาร์จสมาร์ทโฟนแล้วก็โน้ตบุ๊ก ตัวโมดูลตัวนี้ก็จะมีการปรับแรงดันตามที่ตัวอุปกรณ์รองรับนะครับ สูงสุดน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ เป็นแรงดัน Output แล้วก็สามารถรับแรงดัน Input Output ที่แรงดัน ยี่สิบ ได้เช่นกันครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Tester Type C นะครับ Input Output ก็นำมาทำการเชื่อมต่อ ซึ่งตัวโมดูลตัวนี้นะครับก็จะมีพอร์ต Type C สอง พอร์ต ใช้พอร์ตไหนก็ได้นะครับ เป็นทั้ง Input Output ทั้งสองพอร์ตเลย แล้วก็สาย Type C แนะนำว่าสาย Type C ก็เลือกสายที่รองรับกำลังวัตต์สูงนะครับ หกสิบ วัตต์ สามารถชาร์จสูงสุดณตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด วัตต์ ยี่สิบแปด วัตต์ครับ แรงดัน เก้าจุดเจ็ด โวลต์ สองจุดเก้า แอมป์ กำลังวัตต์ที่ชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ของสมาร์ทโฟนด้วย ถ้าเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนมีแรงดันต่ำ หรือแบตใกล้หมดนะครับ กระแสเริ่มต้นก็อาจจะสูงถึง สามสิบ วัตต์เลยก็ได้ แต่ถ้าแบตเตอรี่ใกล้เต็มแล้วกำลังวัตต์ที่ชาร์จก็จะลดลงครับ ตอนนี้ชาร์จอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ วัตต์สูงสุดที่สามารถชาร์จได้ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า วัตต์ครับ นี่ครับ ข้อมูลตรงนี้ ต่อไปครับก็จะมาทำงานทดลองนำไปชาร์จโน้ตบุ๊กครับ ตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับเป็นสายชาร์จ Type C ทำการเชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊ก แล้วก็เชื่อมต่อเข้ากับสำรองชาร์จครับ ซึ่งตัวโมดูลตัวนี้สามารถ output ได้ประมาณ หกสิบห้า วัตต์นะครับ เพราะว่าเป็นโมดูลรุ่น หกสิบห้า แรงดัน ยี่สิบ โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ ถ้าโน้ตบุ๊กทำงานหนักนะครับ ต้องการพลังงานมากขึ้น วัตต์ที่ตัว กำลังวัตต์ที่จ่ายออกก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยครับ และนี่ก็จะเป็นการทดลองนำมาชาร์จโน้ตบุ๊กครับ จะสังเกตว่ากำลังวัตต์จะสวิงขึ้นลงครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวโน้ตบุ๊กด้วย ถ้าโน้ตบุ๊กใช้งานอยู่ เขาก็จะดึงพลังงานมากขึ้นนั่นเองครับ และนี่ก็จะเป็นการต่อใช้งานกับโน้ตบุ๊กครับ ต่อไปก็จะนำไปทำการทดลองชาร์จโดยจะใช้อะแดปเตอร์ชาร์จ หกสิบ วัตต์ตัวนี้ครับ ซึ่งตัวอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของโน้ตบุ๊กครับ มาดูแรงดันนะครับ ตอนนี้แรงดันอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง โวลต์ กระแส สามจุดหนึ่ง แอมป์ กำลังวัตต์ชาร์จเข้าอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ครับ ซึ่งเราสามารถชาร์จได้ที่ หกสิบ วัตต์จริงนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราชาร์จต่อเนื่อง โมดูลก็มีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ หรือแบตเตอรี่จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น เขาก็จะหยุดการทำงานหรือหยุดการชาร์จนั่นเอง อุณหภูมิลดลงก็จะทำการชาร์จต่อ ทำการเปลี่ยนอะแดปเตอร์ชาร์จใหม่เป็นอะแดปเตอร์ชาร์จของสมาร์ทโฟนครับ ก็มาดูว่าเขาจะชาร์จสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ สามารถชาร์จได้สูงสุดที่ สิบเจ็ด วัตต์ครับ แรงดันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด โวลต์ หนึ่งจุดสี่ แอมป์ครับ และนี่ก็จะเป็นหัวชาร์จสำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนนะครับ กำลังวัตต์ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์บวกลบ ซึ่งการที่เราจะสามารถชาร์จที่ หกสิบ วัตต์ได้ อะแดปเตอร์ชาร์จของเราก็ต้องสามารถจ่ายกำลังวัตต์ได้ หกสิบ วัตต์เช่นกันครับแต่ถ้าเรามาใช้อะแดปเตอร์ชาร์จของสมาร์ทโฟนที่กำลังวัตต์น้อยนะครับ ก็จะสามารถชาร์จได้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าใครดูแล้วสนใจผมก็ได้ทำการแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ